ค่ะเดี๋ยวเรามาถักตรงช่วงแขนกันนะคะ ช่วงแขนเราจะแบ่งครึ่งนะคะ ทุกคน เราจะแบ่งครึ่ง ทีนี้พอแบ่งครึ่งของเหมียวมันจะเป็นครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งอยู่ด้านหน้า ครึ่งหนึ่งจะอยู่ด้านหลังนะคะ พอแบ่งครึ่งปุ๊บนะคะ มันจะเป็นลักษณะนี้ เราเอา marker มาใส่ก็ได้นะคะนี่ค่ะ ดูก่อน นี่ของเหมียวจะเป็นดอกนี้ แบ่งขึ้นมามันจะเป็นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ แล้วเราก็มาดูตรงนี้ ถ้าว่าของเหมียวเป็นดอกดอกที่สามก็คือดอกที่สองพอดีของเหมียวมีทั้งหมดสามดอกช่วงแขนนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเป็นดอกที่สอง ถ้าใครที่ถัก เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อสมมติว่าของทุกคนนะ เดี๋ยวมาทำตรงนี้ให้ดูก่อน สำหรับบางคนที่ถักเขาเรียกว่าอะไรอะถัก ถักทั้งหมดสี่ใช่ไหมคะ สมมตินะ แขนสี่เนาะ อ่า สมมติ พอแขนสี่อ่ะสมมติเราถักขึ้นไปแขนสี่ เพราะฉะนั้นครึ่งหนึ่งของเขา มันจะต้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ นี่คือครึ่งหนึ่งเนาะ นะคะ เพราะฉะนั้นเราเริ่มจากครึ่งดอกของฝั่งเนี้ย มาหาครึ่งดอกของฝั่งเนี้ย นึกออกไหมคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะ ตรงนี้คือจุดกึ่งกลาง แค่เราพับครึ่งมา จุดกึ่งกลางของสี่ดอกมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ ให้เรา เพราะว่าเราจะถัก เราจะถักจาก พอ พอหลังจากที่เราได้ครึ่งหนึ่งปุ๊บ ให้เราย้อนกลับมาฝั่งเนี้ยค่ะ ที่มันจะเป็นครึ่งหนึ่ง แล้วเราจะมาสิ้นสุดครึ่งหนึ่งก็คือถักตรงนี้เริ่มต้น ถักวนมาเรื่อยจนมาถึงครึ่งหนึ่งฝั่งนี้ แล้ว แล้วเราจะวนกลับ วนกลับไปกลับมากลับไปกลับมาแบบนี้นึกออกเนาะนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ง่ายๆคือทุกคนหาจุดกึ่งกลางให้ได้ก่อน แล้วก็ค่อยย้อนขึ้นไป นะคะ ของเหมียวนี่คือดอกที่สองนะคะ จุดกึ่งกลางก็คือประมาณนี้กะกะเอา นะคะ เพราะฉะนั้นเหมียวจะเริ่มตรงนี้ ทุกคนหา marker มาใส่นะ จุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดนะคะ จุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุด แต่ว่าเหมียวจำได้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งเหมียวไม่มี marker แล้ว เพราะว่าขายไหมพรมแล้วก็ <laughs> แถม marker ให้ลูกค้าจนหมดสิ้นทีนี้พอพอใช้หาไม่เจอ คือไม่มีแล้ว เหมียวจะเริ่มจากตรงนี้นะ ตามที่บอกเลยนะคะ แล้วก็ดึงไหมขึ้นมา จะขึ้นโซ่สอง นี่ขอล็อกไหมก่อน จะขึ้นโซ่สองนะคะ โซ่หนึ่ง แล้วก็โซ่สอง เอ่อ ของเหมียวเหมียวต้องดูฝั่งด้านนี้เป็นหลัก เพราะว่าเหมียวได้ถักไว้แล้ว เนาะ โอเค คือเหมียว คือทุกคนกะกะเอาอ่ะ ก็คือนับไปทีละสามประมาณนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูของเหมียวเป็นหลักนะคะ คือกะเอาอ่ะ ทุกคนเหมียวก็กะเอาเหมือนกันนะ ที่เหมียวทำฝั่งด้านโน้นนะคะ พอขึ้นโซ่สองเสร็จปุ๊บ ทีเนี้ยของเหมียวมันจะลงตรงนี้ที่เป็นหลัก ตรงนี้จะเป็นช่วงมุมชนกันพอดีนะ เราจะลงตรงหลักตรงกลางนะคะ หลักที่หนึ่งปลดหนึ่ง หลักที่สอง ปลดหนึ่ง หลักที่สาม ปลดหนึ่ง หลักที่สี่ ปลดหนึ่ง เราจะใช้ทั้งหมดสี่หลัก แล้วก็รวบเข้าด้วยกัน นะคะ รวบเข้าด้วยกันเสร็จแล้วก็โซ่หนึ่ง สอง สาม ใช่ไหมเอ่ย เราใช้สามหรือเปล่า อืม โซ่สาม หลังจากนั้นนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ปึ๊บ ทีนี้เหมียวจะนับ เหมียวจะนับแบบนี้นะ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่ง ในช่องนี้มันจะเป็นห้าหลัก ทุกคนกะก็ได้นะคะ พอดีเหมียวได้ทำฝั่งด้านโน้นแล้วเหมียวจะต้องทำให้เท่ากันกับฝั่งด้านโน้นนะคะ อ่า ทุกคนกะเอาก็ได้นะคะ ว่าจะลงตรงไหน อันนี้เหมียวนับเป็นหนึ่ง แล้วก็นับเป็นสอง นับเป็นสาม เท่ากับว่าเราจะลงตรงที่เป็น อ่า โซ่ที่สองของในช่องนี้ เหมียวจะลงแบบนี้ไปเลยนะคะ ถัก X นะ ปึ๊บ มันจะได้จำได้ เพราะเหมียวของเหมียวฝั่งด้านนู้นมันจะได้จำได้ง่ายนะคะ พอลงอันนี้เสร็จปุ๊บนะคะ จากนั้นเราก็ลงในช่องนี้ หนึ่ง สอง แล้วก็ถัก X ไปอีกสามอะค่ะ กะกะเอาทุกคน กะกะเอานะคะ เดี๋ยวต้องมาดูของเหมียวฝั่งด้านนี้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ลงตัวกับฝั่งด้านโน้นนะคะ เหมียวจะกะกะเอา เฮ้ย ใช่หรือเปล่า อ๋อ โทษทีผิด พอเรา X เสร็จ เอ๊ะ เดี๋ยวนะคะทุกคน เริ่มงงแล้ว อ๋อ เข้าใจละ เราไม่ต้อง X เราไม่ต้อง X เออ เราก็บ้าเนาะ อ่ะ โอเค ปึ๊บ แล้วก็ลงในช่องตรงนี้กะกะเอานะคะ เดี๋ยวก็จะลงหลักที่หนึ่งปลดหนึ่ง หลักที่สองปลดหนึ่ง สามปลดหนึ่ง แล้วก็หลักที่สี่ปลดหนึ่ง นะคะ ล็อกหนึ่ง สอง สาม เนี่ยค่ะ ก็ค่อยๆดูไปนะคะ บางที เอ่อ เหมียวถักไปเหมียวก็ยังงง งงตัวเองเลย <laughs> พอถักอีกฝั่งหนึ่งสำเร็จ พอมาฝั่งหนึ่งเนี่ย ก็จะเริ่มงงๆนะคะ เอ่อ เหมียวต้องดูฝั่งด้านนี้ของเหมียวเป็นหลักนะคะ อาจจะช้านิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่เท่ากัน เดี๋ยวแขนของเหมียวจะไม่เท่ากัน ทุกคนต้อง ต้องให้มันเท่าๆกันนะคะ เดี๋ยวแขนมันจะไม่ ไม่เหมือนกันนะคะ พูดง่ายๆคือสามนั่นแหละ แล้วก็ต่อมาเหมียวจะลงตรง ตรงระหว่างตรงนี้ใช่ไหมเอ่ย อ่า ของเหมียวเหมียวจะลงตรง เหมียวขอลงใหม่นะทุกคน เพราะว่ามันเลื่อน เหมียวขอลงใหม่นะ อ่า หนึ่ง สอง สาม แล้วก็คือนับไปทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม ลงช่องที่สามแบบเนี้ย แล้วก็ลง สี่หลักรวบ หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สาม แล้วก็หลักที่สี่ รวบเข้าด้วยกัน แล้วก็โซ่หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ค่ะ จากนั้นพอเราลงตรงนี้เสร็จปุ๊บนะคะ แล้วก็หนึ่ง สอง นะคะ เดี๋ยวจะลงตรงในช่องนี้เลย เนี่ย ช่องตรงนี้เลย กะกะเอา กะกะเอานะคะ กะกะเอาตรงนี้ สี่หลักรวบ แล้วก็โซ่หนึ่ง สอง สาม นะคะ ดูของตัวเองเป็นหลักด้วย อ่า โอเค ใช่ไหมเอ่ย ของเหมียวถูกไหมวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โทษทีทุกคน เพราะเหมียวต้องมาดูของตัวเอง อันที่สาม อันที่สี่ลงตรงกลางตรงนี้ อ๋อ โอเค โอเค ถ้างั้นที่สี่เหมียวลงตรงกลางตรงนี้ หลักที่หนึ่งปลดหนึ่ง สองปลดหนึ่ง หลักที่สามปลดหนึ่ง สี่ปลดหนึ่ง ทั้งหมดสี่หลักรวบแล้วก็หนึ่งสองสาม นะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้น อ๋อของเหมียวจะลงตรงนี้ จะลงตรงกลางช่องแล้วก็ลงตรงที่มัน x ตรงนี้นะคะ สี่หลักรวบโอเค เข้าใจละตรงนี้ หนึ่งสองสาม ถัก เอ่อ ถ้า ถ้าสมมติว่าเราถักเหมือนกับ เราถักเอง ถักเล่นๆ ถักอะไรมันก็ไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่นะทุกคน แต่ทีนี้พอเรามาทำเป็นคลิปถักให้คนดูอะทุกคนมัน มันใช้ คือเขาเรียกว่าอะไรอะมันใช้แบบ จินตนาการสูง <laughs> มันใช้แบบเขาเรียกว่าอะไร จิตวิญญาณในการทำแบบสูงมากทุกคนต้อง ต้องมีความอดทนจริงๆอะค่ะ เนาะ ต้องมีความอดทนจริงในการที่จะทำคลิปสอนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย ถึงมันจะเป็นคลิปให้ดูฟรีๆก็ ก็ตามนะคะ แต่ว่าเราก็พยายามทำให้มันเต็มที่อ่ะ บางทีอาจจะผิดพลาดตรงไหนก็ เนาะ ทุกคนค่อยๆนี่ไปเด้อ เพราะว่าช่วงนี้เวลาน้อยมากเลย ไม่ ไม่ ไม่ได้มีเวลาเหมือนแต่ก่อนแล้วอะค่ะ ไม่ค่อยได้มีเวลาเหมือนแต่ก่อน นะคะ เพราะว่าเรา เราทำมานาน ทำช่องมาหลายปีแล้ว เรารู้สึกเสียดายนะคะ ไม่อยากจะทิ้งช่อง ถามว่าอยากจะ ไม่ทำได้ไหม ไม่ทำก็ได้ทุกคน แต่ใจ ใจมันรักอะ อยากจะทำเนาะ เพราะมันไม่ได้อะไรกับตรงนี้อยู่แล้วอะ เหมือนคือเราแบบมาสอนฟรีๆอะนะคะ นี่ค่ะ ถักมาจนมันมาถึงอีก อีก อ่า ตรงที่หนึ่งอะค่ะ ที่ ที่เหมียวบอกว่าให้ทุกคน marker ไว้ ให้มันสิ้นสุดอีกที่หนึ่งที่เรา marker ไว้ อ่ะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ของเหมียวจะเริ่มจากที่ว่าจุดมุมตรงนี้มาถึงมุมตรงนี้นะ ให้ทุกคนถักไป หรือใครจะกะกะเอาก็ได้นะคะ แต่ถ้าทุกคนกะเอาทุกคนต้องจำให้ได้นะ ต้อง ต้อง คือแต่ละแถวมันต้องเท่ากัน ทุกคนต้องนับ นับด้วยนะคะ ของเหมียวก็เลยต้องพยายามถักเพื่อให้มันเท่ากับอีกฝั่งหนึ่งที่เพราะว่าเหมียวถักล่วงหน้าตรงอีกแขนหนึ่งไปแล้ว ถักตัวอย่างทิ้งไว้แล้ว มันก็เลยต้องให้มันเท่ากัน นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเหมียวขอดูตรงนี้ก่อน แล้วเหมียวต้องมานับของตัวเองด้วยว่าได้เท่า เท่าหรือเปล่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าครบไหมอะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ทุกคนมันโผล่มาสิบได้ไง <laughs> เดี๋ยวนะคะ เหมียวขอดูของตัวเองนิดนึงนะคะทุกคน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แล้วก็เก้า ของเราไม่รู้พลาดตรงไหนเราได้ตั้งสิบอะ แล้วเหมียวต้องออกอีกอันหนึ่ง อ่ะ หลังจากที่นะคะ เหมียวกำหนดมาได้เก้าแล้วนะคะ เหมียวจะให้เท่ากับฝั่งด้านโน้นนะคะ ของเหมียวได้เก้านะคะ ทุกคนกะกะเอาได้เลยนะคะ ไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้นก็ได้นะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า หรือใครเอาตามคนถักก็ได้ พอเก้านะคะ ทีเนี้ย อ่าเราเริ่มจากจุดเริ่มต้นที่เป็นมุม เพราะฉะนั้นเราจะมาจบที่มุม ก็คือมุมตรงนี้นะคะ สังเกตไหมคะว่าหลักนี้มันจะอยู่ตรงกลางหลักเท่ากันกับหลักเนี้ยเนี่ยค่ะ มันจะอยู่ตรงกลางหลักเหมือนกัน ใส่โซ่สามตรงนี้เสร็จนะคะ แล้วก็ x ลงในช่องนี้ นะคะ มันจะ คือขึ้นกับจบจะตรงกันเลยนะคะ เห็นไหมคะ เราขึ้นตรงมุม เราก็จะมาจบตรงตรงมุม ของทุกคนต้องดูด้วยนะคะ จากนั้นเราจะถักเข้าไปในช่องนี้นะคะ หนึ่ง ตรงนี้จะเป็นมุมหนึ่ง สอง แล้วก็มาหลักนี้สาม หลังจากที่เราลงตรงนี้นะคะ ลงตรงนี้เสร็จปุ๊บ ต่อไปเราจะถัก x ไปอีกสาม สาม x นะคะ กะเอาว่าเราจะลงตรงไหนก็ตามนะคะ แต่เหมียวจะดูของแขนของตัวเองเป็นหลักนะคะ พอตรงนี้เสร็จก็หนึ่ง สอง สาม แล้วก็พลิกงานกลับค่ะ มันจะเป็นงานที่พลิกกลับไปกลับมานะคะ พลิกงานกลับเสร็จแล้วก็ เนี่ยค่ะ พลิกงานกลับเสร็จให้เราถักสี่หลักรวบเหมือนเดิม แต่เรามาลงตรงที่เรา x ครั้งแรก ที่เรา x ครั้งแรกนะคะ x ครั้งแรกเลยนะ ที่มันจะมีทั้งหมด สี่ x เนาะ จำได้ไหม หลังจากที่เราจบ เราลงตรงที่เราจบครั้งแรกเลยตรงนี้นะคะ ปึ๊บ ลงตรงที่ x ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ หลักที่หนึ่งปลดหนึ่ง หลักที่สองปลดหนึ่ง หลักที่สาม ปลดหนึ่ง หลักที่สี่ ปลดหนึ่ง แล้วก็รวบนะคะ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม ค่ะ เอ่อ มาถึงตรงนี้ รู้สึกว่าเหมียวจะเพิ่มนะ เหมียวจะเพิ่มหลัก ขอดูนิดนึงนะคะ ทุกคน นิดนึง ขอดูนิดนึงนะคะ เหมือนจะเพิ่มหลัก แถวที่สอง พอลงตรงนี้เสร็จใช่ปะ รู้สึกว่าจะขอเพิ่มหลักตรงนี้ อ่า โอเค เหมียวจะเพิ่ม เหมียวจะเพิ่มแค่แถวนี้แถวเดียวที่เหลือจะถักปกตินะคะ เหมียวจะเพิ่มหลัก พอเราลงตรงนี้เสร็จนะคะ จากนั้นเราจะลงในช่องนี้นะคะ ลงในช่องนี้ สี่หลักรวบเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ รวบ โซ่ หนึ่ง สอง สาม ลงไปอีกค่ะที่เดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ ได้สี่หลักเสร็จปุ๊บเราก็รวบนะคะ โซ่หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมคะ เราแค่เพิ่มขึ้นมาเฉยๆนะคะ เพิ่มขึ้นมานะคะ จากนั้นก็ถักเหมือนเดิมปกติ ไปตามช่องแบบนี้เลยนะคะ สี่หลักรวบ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็รวบ ถักเร็วนิดนึงนะคะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เพราะว่าถัก ให้ดูตั้งแต่ช่วงแรกแล้วนะคะ จากนั้นก็ถักไปตามช่องเขาได้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ รวบ โซ่สาม นะคะ แล้วก็ไปตามช่อง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่รวบค่ะ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม เฉพาะแถวนี้นะคะ ที่เราจะถักแบบนี้นะคะ จากนั้นถักวนมาเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวถักให้ดูไปเลยแล้วกันเนาะ ไม่ต้องตัดคลิปดีกว่า คลิปอาจจะยาวนิดนึงนะคะ ถักเหมือนเดิมค่ะ สี่หลัก แล้วก็รวบเข้าด้วยกัน สำหรับใครที่มือใหม่นะคะ สามารถที่จะกรอวิดีโอให้มันช้าลงได้นะคะ ค่อยๆดูไปเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ รวบค่ะ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สำหรับใครที่เม้นมาหรือทักแชทมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน เหมียวอาจจะไม่ได้ตอบเลย หรืออาจจะตอบช้าหรือยังไง หรือสำหรับใครที่ถามรายละเอียดนู่นนั่นนี่อ่ะ เดี๋ยวลงให้ทุกอย่างแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นคำถามที่เกี่ยวกับการคำนวณไซส์การนู่นนั่นนี่เหมียวจะไม่ตอบนะคะ ทุกคน เพราะว่าเราคิดว่าเราได้ลงให้ทุกอย่างแล้ว ให้ดูหมดแล้วนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งเราทำงานเราไม่มีเวลาที่จะต้องมานั่งตอบคำถามอะไรที่แบบว่าที่เราลงไปแล้วให้ทุกคนดูคลิปให้ละเอียด ถ้าใครที่ถามเกี่ยวกับไซส์เท่าไหร่ต้องทำยังไงนู่นนั่นนี่อ่ะ ชี้แจงตรงนี้ว่าเหมียวจะไม่ตอบนะคะ คือจะไม่ตอบเลย เพราะว่าคือเท่ากับว่าคุณไม่ได้ดูคลิปเราอย่างละเอียดนึกออกไหม แล้วคือเรากว่าจะได้แต่ละคลิปมาน่ะมันค่อนข้างเหนื่อยกว่าจะได้นะคะ เพราะฉะนั้นให้ดูคลิปให้ละเอียดเลยนะคะ ทุกคนนะคะ มันเป็นคำถามที่แบบว่าทุกอย่างเราลงให้เรียบร้อย แต่ถ้าเราไม่ได้ลงให้เออเราไปดูทีนึงเออเราไม่ได้ลงให้เดี๋ยวเราก็จะมาชี้แจงทีนึงนะคะ อ่า แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ รวบค่ะ โซ่หนึ่ง สอง สาม ต่อไปช่องนี้เราจะลงไปสองนะคะ ลงนี้ไปก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ รวบค่ะ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม ลงช่องเดิมค่ะ สี่หลักแล้วก็รวบ หนึ่ง สอง สาม รวบค่ะ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม โซ่สาม เห็นไหมคะ มันจะเหมือนกับฝั่งนี้ จากนั้นเราจะจบเนี่ยค่ะ เราจะจบ จบก็ให้เหมือนกัน สังเกตไหมว่ามันจบลงตรงไหนนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือมันจะจบลงตรงฝั่งนี้ เรา เราจบตรง ตรงนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ถักด้วย เนี่ยค่ะ สี่หลักรวบ หนึ่ง สอง สาม สี่ รวบค่ะ แล้วก็โซ่หนึ่ง สอง สาม นะคะ แถวที่แล้วเราได้เก้า แถวนี้เราจะได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แถวนี้เหมียวได้สิบสองนะคะ ได้สิบสอง ใช่ไหมเอ่ย <laughs> ยังไม่ได้ดูเลย ก็ได้สิบสอง เพราะว่าเราเพิ่ม เราเพิ่มหลักขึ้นมาเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง โอเค นะคะจากนั้นเราถักขึ้นแถวถัดไปเราจะทำยังไงนะคะ ถักขึ้นแถวถัดไปนี่ค่ะ โดยที่ให้เรามาดูฝั่งด้านนี้ว่าฝั่งด้านนี้เรา x อ่ะสังเกตไหมว่าเรา x สามมาลงที่จุดไหนเนี่ย แสดงว่าเรา x มาลงตรงที่หลักแรก หลักแรกเพราะฉะนั้นต่อไปพอขึ้นโซ่สามปุ๊บเราก็จะมา x ที่หลักแรกฝั่งด้านนี้เห็นไหมคะนี่ค่ะคือจุดสังเกตเพราะว่า สองฝั่งมันจะได้เท่ากันนึกออกไหมคะถ้าบางทีเราลงมั่วเวลาการจบอ่ะมันจะจบไม่เหมือนกันมันจะทำให้อีกฝั่งหนึ่งทำไมเหลือเยอะอีกฝั่งหนึ่งทำไมเหลือน้อยนึกออกไหมเออจากนั้นพอเราลง x ตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็นับไปเนี่ยค่ะ นับ x ที่หนึ่ง x ที่สอง x ที่สามมันต้องอยู่ในช่องนี้ x ที่สามเนี่ยเห็นไหมคะบวกไปอีก สาม x แล้วก็โซ่หนึ่ง สอง สามทำเหมือนเดิมพลิกงานกลับ พลิกงานกลับนะคะ จากนั้นก็ทำเหมือนเดิมค่ะเนี่ยเราลงที่ x แรกตรงนี้ตรงจุดที่เราจบนะคะ สี่หลักรวบหนึ่งปลดหนึ่ง สองปลดหนึ่ง สามปลดหนึ่งแล้วก็หลักที่สี่ปลดหนึ่งรวบเข้าด้วยกันโซ่หนึ่ง สอง สามนะคะ จากนั้นช่องนี้เราไม่ต้องไปลงเขานะเราเราข้ามมาตรงนี้เลยนะอันนี้เราไม่ต้องไปลงนะข้ามมาอยู่ตรงนี้เลย ค่ะถักปกติสี่หลักรวบต่อไปสบายแล้วค่ะยิ่งถ้าเราคำนวณไปเป็นอ่ะถักได้สบายๆเลย รวบนะคะหนึ่ง สอง สามนะคะ แล้วก็สำหรับมือใหม่คนที่หัดถักมือใหม่จริงๆอ่ะให้ไปศึกษาก่อนนะคะให้ไปศึกษาก่อนที่จะมาดูคลิปนะคะศึกษาให้เข้าใจก่อนแล้วค่อยไอ้นี่เนาะว่าการถักสี่หลักหลักรวบเขาถักยังไงถักพอหนึ่งคอเป็นแบบไหนพอสองคอเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยนึกออกไหมคะ เนาะ แล้วก็ถักไปเลยค่ะตามช่องปกติ สี่หลักรวบ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง เอ้ยไม่ใช่สิ สี่หลักรวบเนาะอันนี้ได้สามหลัก เอาใหม่ แล้วก็หนึ่ง สอง สามเนี่ยค่ะ เพิ่มแถวเหมียวจะเพิ่มเพิ่มแค่แถวที่สองพอที่เหลือไม่ต้องค่ะถักวนไปได้ตามปกติ ถักวนมาเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะงานเป็นลักษณะแบบนี้ นะคะ พอหลังจากที่เราถักวนมาเรื่อยๆนะคะจนจบแถว เนี่ยค่ะ ถักมาจนตรงนี้สองที่เป็นสองกีบออกไปอย่างนี้ก็ถักนะคะแล้วก็มาตรงนี้ตรงนี้ไม่ต้องลงนะ ตรงนี้ไม่ต้องลงนะคะจากนั้นเราก็จะมาลงตรงนี้เนี่ยค่ะตรงที่เราถัก จุดสิ้นสุดของแถวที่แล้วเห็นไหมคะที่เราลงไปที่หลักแรก เราลงตรงนี้ก่อนสี่หลักรวบก่อน สี่หลักแล้วก็รวบแล้วก็ค่อยหนึ่งสองสามจากนั้นเข้ามากำหนดว่าจะลง คือฝั่งโน้นอะถ้าเหมียวจำไม่ผิดนะคะของเหมียวเนี่ยตรงของเหมียวจุดเริ่มต้นอะ นะคะเหมียวจะจุดเริ่มต้นฝั่งโน้นอะ เหมียวลงตรงนี้เพราะฉะนั้นเราจะลงให้มันตรงกัน นะคะตรงนี้เนาะ จากนั้นเราก็ลงไปในช่องต่อไปอีกนะคะหนึ่ง สอง สามเท่ากับว่าในช่องนี้มีทั้งหมด สี่เอ็กซ์ เนาะแล้วก็หนึ่งสองสามเนี่ยแบบนี้ค่ะแล้วก็พลิกงานกลับแค่นี้เอง นะคะ กะให้มันถูกให้มันถูกต้องกับอีกฝั่งหนึ่งแค่นั้นเอง จากนั้นก็ถักวนไปปกติเนี่ยลงตรงหลักแรกตรงเนี้ย นะคะเหมือนเดิม สี่หลักรวบ รวบค่ะแล้วก็หนึ่งสองสาม นะคะตรงนี้ไม่ต้องลงนะมาตรงนี้ได้เลย ถักปกติสี่หลักรวบ หนึ่งสองสาม ค่ะถักไปในช่องเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่หลักรวบนะคะหนึ่งสองสาม นับแถวแถวแถวเดี๋ยวขอนับก่อนนะคะว่าตรงกับแถวนั้นหรือเปล่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เอ็ดสองสิบสามไม่ได้สิบสามเนาะ แถวที่ทำเนี่ยแถวที่สามได้สิบสามมัน มันจะเพิ่มรู้สึกว่าเพิ่มแถวแถวละหนึ่งลายนี่แหละ ถ้าจะไม่ผิดนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสิบสามโอเคตรงมันจะเพิ่มรู้สึกเพิ่มแถวละหนึ่ง มาแถวละหนึ่งลายประมาณนี้แหละเนาะ จากนั้นเราก็ถักวนไปไปถักอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มือใหม่ดูหลายๆรอบนะคะทุกคน แต่ว่าถ้าถักแขนแบบนี้จะสวยถักวนไปวนมาแขนเราจะได้รูปนะคะ จะได้รูปแขนพอดีเลยหนึ่ง สอง สาม สี่รวบค่ะโซ่หนึ่ง นะคะ หนึ่งสองสามเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ แบบนี้นะคะตรงนี้ไม่ต้องไปลงมันนะเว้น ถักวนมาเรื่อยๆจ้าจนถึงตรงนี้เลยเดี๋ยวเรามาเจอกันนะ ค่ะเดี๋ยวเรามาจบแถวนี้กันนะคะ ก็ต้องมาดูฝั่งด้านนี้เนาะว่าเราเริ่มต้นยังไงนะคะ ของเหมียวจะเริ่มต้นอยู่ประมาณฝั่งนี้ ก็จบแถว จากนั้นก็คือเราคือเรากะเอาก็ได้แล้วแต่ใครจะทำยังไงเนาะแต่ว่า ต้องให้มันจบให้มันเท่าๆกับที่เราเริ่มต้นเนาะ อ่ะก็จะจบอยู่ประมาณนี้เนาะของฝั่งด้านโน้นนะคะแต่เดี๋ยวจะลงตรงนี้อีก ในช่องเดิมนับเป็นหนึ่ง แล้วก็ลงหลัก นับสองแล้วก็ลงในช่องนี้นับสาม ก็เหมือนถักบวกไปอีก สาม เอ็กซ์ นะคะจากนั้นก็หนึ่ง สอง แล้วก็พลิกงานกลับเนี่ยค่ะ มันจะเป็นลักษณะเนี่ยค่ะถักวนไปวนมาวนไปวนมาถักไปเรื่อยๆเนาะ จากนั้นก็ถักตรง x แรก สี่หลักรวบเหมือนเดิม สอง สาม สี่ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ถักปกติเลยค่ะ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม ถักวนไปนะคะถักวนไปอีกฝั่งหนึ่ง นี่ค่ะ ถักวนไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะเดี๋ยวเจอกัน ค่ะหลังจากที่เราถักมาถึงตรงนี้แล้วนะคะจากนั้นเราจะจบ ก็มาดูฝั่งนี้ว่าเราจบยังไง ขึ้นขึ้นยังไงแล้วก็จบแบบนั้น ฝั่งนู้นจะจบโดยที่ลงฝั่งด้านนี้ x หนึ่งครั้งนะคะ จากนั้นก็ถักไปสาม หนึ่ง สอง สาม อ่ะเราขึ้นเราขึ้นก็อยู่ประมาณนี้เพราะฉะนั้นฝั่งด้านนี้ถ้าเราจบ เราก็ต้องจบประมาณนี้เนาะประมาณนี้ นะคะแล้วก็หนึ่ง สองพลิกงานกลับ นะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ สี่หลักแล้วก็รวบ แล้วก็ช่องถัดไปสี่หลักนะคะแล้วก็รวบ ปลดไปทีละหนึ่งก่อนแล้วก็ค่อยรวบเข้าด้วยกัน อ่ะนี่นะคะ ก็ จะเป็นในลักษณะแบบนี้เนาะเนี่ยค่ะถักวนไปวนมาเหมือนเหมือนที่สอนนี่ก็ถักให้ดูหลายแถวแล้วนะคะจากนั้นก็สามารถที่จะถักวนไปวนมาเรื่อยๆถักมาเรื่อยๆก่อนนะคะเดี๋ยวถึงตรงไหนเดี๋ยวเราจะ ทำคลิปให้ดูต่อนะคะน่าจะ ประมาณประมาณช่วง นะถักวนไปเรื่อยๆก่อนเอ่อ เดี๋ยวขอดูฝั่งนี้ก่อนว่าเหมียวจบที่ตรงไหน แล้วค่อยวนกลับ อ๋อ ก็ถักวนไปวนมาเรื่อยๆค่ะ ถักไปจนถึง เนี่ยค่ะ ถักจนจนหมดนะคะ ถักถักวนไปจนมันมาบรรจบกัน เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันนะคะ ไม่ต้องให้มันบรรจบกันมากเนาะ เดี๋ยวช่วงก็คงเหลือประมาณหน่อยนึง เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ ว่าเราจะถักยาวลงมายังไงนะ อันดับแรกก็คือให้เราถักแบบนี้วนไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเจอกันเนาะ